พลเอกอับเดลฟัตตา อัลซีซี ประธานาธิบดีของ Egypt ต้องยกเลิกเข้าร่วมการประชุมสุดยอดของกลุ่มสหภาพแอฟริกาที่ประเทศเอธิโอเปียกลางคันนะคะและเดินทางกลับประเทศทันทีหลังกองกำลังรักษาความมั่นคงบนคาบสมุทร Sinai ถูกกลุ่มติดอาวุธลอบโจมตีเสียชีวิตถึง สามสิบ นาย โดยหลังเกิดเหตุนั้นเครือข่ายกลุ่มรัฐอิสลามหรือว่า ไอ เอส ใน Egypt อ้างว่าเป็นผู้โจมตีค่ะ มีรายงานด้วยนะคะว่านักรบกลุ่ม ไอ เอส ได้แยกโจมตีกองกำลังรักษาความมั่นคงของ Egypt บนแหลม Sinai ถึง สี่ ครั้งเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาด้วย ซึ่งนับเป็นการโจมตีที่สร้างความสูญเสียให้กับกองทัพ Egypt มากที่สุดในรอบหลายปีโดยส่วนใหญ่นั้นเกิดจากการลอบโจมตีโรงแรมของกองทัพและฐานทัพในเมืองอัลอาลิชซึ่งเป็นเมืองเอกของจังหวัด Sinai เหนือค่ะ นอกจากนี้การปะทะกันระหว่างนักรบกลุ่ม ไอ เอส กับกองกำลังรักษาความมั่นคงของ Egypt ที่ติดหมู่บ้านกับพรมแดนของอิสราเอลก็ยังทำให้มีเด็กนั้นเสียชีวิตอีกสองคนด้วยค่ะ